คักว่าซั่นเพิ่นเอาไปใส่
โอ้ย ท่วมหัวเลยแม่ ต้นแม่ ซ้ำโคตรกินนี่แม่ อ้า ตายวะนี่ ตายเสียดาย
งามเลยครับ
ตาย ตาย ตาย
เห็นแต่ของงามกว่าเห็นแต่ของหมู่สาวมีขุนอยู่หลังบ้าน ขางเฮียนมีบ้าน
เนี่ยว่า
เดี๋ยวไปมื้อนั้น
ต้นอยู่นะไก่เฮ็ดจังได๋สิเอามาได้วะ
โอ้ มันบ่แม่นแล้ว มันกลายพันธุ์แล้ว มันกระท่อมแล้ว มันเป็นอันนั้นแล้ว
ต้นใหญ่มันเลย
มันบ่แม่น
ว้าย บักใหญ่แล้วเนาะ
ไปกดออกดอก มันบ่ได้ดอก
สูง 4-5 เมตร
มันบ่แซ่บ
โอ้
รสชาติมันบ่แซ่บ พอมากินเบิดแล้ว มันใบท่อมแล้วเมีย
ฮะ
ต้นท่อมเมีย
เขากิน
เขาไปทาบไปซื้อเมีย
โอ้
เขาง่ายไปทาบไปซื้อเมีย ต้นท่อมนะ ต้นมันเหรอ
ต้นท่อมใช่ โอ้ เอาไว้นะ
เขาง่ายไปทาบไปซื้อเมีย ว่าต้นแซ่บเดียว
เอามันต้นเดียวมัน
ใบท่อมที่นั่นละ ฝาดเนี่ยนะ <laughs> ฝาดสุดแล้ว
ไปเลย
กินใบท่อมมา เขาไปทาบไปซื้อ
สูง
เพื่อเจ้าเกียรติทีมแล้วปานเนี่ย ผมไปเบิ่งเตี้ยเจ้าเกียรติทีมมาแล้ว
นี่มันจะไม่ได้เท่าไหร่ล่ะ
เพราะว่าก็จะมีรถไถเนาะ ก็เจ้าก็สิปรับที่ ก็เจ้ามีรถไถ
ว่ากินอะไรกัน โอ้ย
ชื่อรถนะ
กระดูกมันดำแหล่เบิดเนาะ ยาขากเลย
ไปกินเบิดทุกคน ส่วนหน่อย
ร้อย เฮ็ดเวียกกินยาปั๊บ
ร้อยหนึ่งมีคน
เหลือมันเหลือมันบ่ใหญ่ขึ้นเขาจับกันแล้ว เป็นแผ่นเลย
ฉีกซองคอปอกปอกกอก
แผ่นเป็นแผ่นแผ่น
มันไปจับ
จับกันหมด มันบ่ใหญ่เลย
เจ้าคือบ่ร้านลงมา
นี่เห็นมันได้มาตัว
ให้หนูว่ามันถืกแน่แล้วล่ะ
มันขางวด
เดี๋ยวนี้
ถือก็หมูได้เลย
ร้านนั้นเด้ ร้านนั้นนั่นก่อน ร้านขายเนื้อย่างพร้อมมันนะ
โลนึง
ถ้าบักกันอยู่ตลาดนั่นมาหลาย นี่แห่งว่า
บ่
คำคนมาเนาะ เขาตอนแรกไปซื้อร้านอยู่ตลาดเนี่ย บักกันผู้ใต้นะบักกัน
ไปติดต่อไอ้หมูจักบ่รู้รหัสเลย จักยังบ่ยัง ไอ้หมูไอ้ตู้ยูนตัวนั้น
ยังหวาน
ไป
หมู
ไปไปที่ต้น
ไม่ใช่ร้องตัว
โอ้ย แกขายยกเบิดแล้วทั้งลูกไง
ยังหวานบ่
มันยังไว้มาใส่งานที่สุดไปแล้ว
บ่
มันบ่ยัง เราบอกแต่โดนแล้ว
มันกัดกิน
ขายเบิดทั้งลูกทั้งยกคอกไว้เลยแม่ ลูกก็เซาเลี้ยง
เอ๊ะ
หมู
เอาขายยกแล้ว
เนี่ย เพื่อจะรู้แล้วก็ปล่อยกินน่ะ
เดี๋ยวว่าคนยังร้องบ่รู้อีหลง
ว้าย หูจักอี
แต่ว่า
กินเลี้ยงเขาเลี้ยงเขามันขึ้น มันขึ้นตึบๆ อยู่เด้
เอาตอนไปเฮือนยายสุดนั่น เราไปร้องเพลงอยู่เด้บัดนี้
ตอนมื้อนี้เห็นอยู่ ขี่มอไซค์มาจากนั่งไว้ท่าน
จงเอาเจ้าวะ
เอา แซ่บคน
คือเขาเจ้า
คำโอที่ฮ้อนๆ เขาฮ้อนๆ บ่
เขาฮ้อนเนี่ย คนน่ะ คำโอ
ตุ้ย
เฮ้ย เอา ผมมักอันนี้ไหม
มักอันนี้บ่
ผมว่ามักไฟเด้ ผมมักอันนี้
เนี่ยโอ้
ซอยจุ๊
เพิ่นมักซอยจุ๊
ผมมักอันนี้ไป
มึงอย่าจุดบัด
ยื้อ
ครับไป
ยื้อเอา
โอ้
ครับ
มองเบิดงานเลย
อาหารภาคอีสาน
อย่าบ่เดือ
พ่ออ้วยไปไหน พ่ออ้วยคือบ่เห็นมา
ไกลไปไกลมา บ่มีผู้ถามมา
กินข้าวไป
เนี่ย เขามาเนี่ย เขาบอกว่าเฮ็ดให้กินก่อน
ข้าวฮ้อน
ผู้ท่านกินกับท่านกินบ่ล่ะ ที่เขามาผู้เฮ็ดให้
บ่หรอก
ผมไปนั่งหั่นก็อยากเฮ็ดซอยดอก อีหยังก็ได้
จักมื้อเนาะ บอกอยู่ว่า ถามจะครับ โอ้ย ตาย
เฮ็ดหยังซอยก็บอกเด้อ ผมมีแต่พ่อใหญ่น้องแหละแล่นว่าตามความผู้อื่นกัน โอ้
หมูสองตัว <laughs> ผู้ข่อยผู้กูคนไหนซื่อเนาะ ส่วนคนเนาะ เราจะจัดการให้เราชำนาญเนาะ เขียงเลยครับว่า เราออกดูออกหยังเรียบร้อย เฮ็ดผู้เดียวทำ เราชำนาญกว่า เฮาก็สิไปสูบกันอยู่นั่น
เอาไปกับพวกเกินสองคนไปจับขา
บ่ได้จับแล้ว เราก็ขึ้นเขียงปั๊บ ขึ้นโต๊ะทำนี่เนาะ เราก็เอาจากพื้นขึ้นมาโต๊ะ